สวัสดีนะคะทุกคน ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ดูแลตัวเองกันนะคะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะนกก็จะมาทำ Pick a Deck นะ หัวข้อที่ว่าเรื่องราวนะ ของเรากับเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ เขาก็คือใครคนนั้นที่เรารู้สึกนึกถึงนะ ความสัมพันธ์ของเรากับเขามันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ นะ บางคนก็ไม่คุยกันแล้ว บางคนก็คาราคาซังนะ บางคนก็ คืออยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ก็ หัวข้อนี้นะ คิดปุ๊บก็ทำเลยแล้วกัน <laughs> ก็มี 3 กองให้เลือกนะคะ กองแรกจะเป็นสีม่วงดำ แล้วก็กองที่2เป็นกุหลาบสีขาวนะคะ กองสีแดงนะ กองที่3เป็น สีน้ำเงินนะคะ เป็นการสุ่มเสี่ยงทายเท่านั้นนะคะ การเล่น Pick a Deck นะ ก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ เลือกกองที่ดึงดูดใจเรามากที่สุดนะคะ ตั้งจิตให้นิ่งแล้วก็เลือกได้เลยนะคะ หวังว่าคงจะเลือกกันแล้ว มาขอดูกองแรกนะคะ ก็จะเป็นสีม่วงดำ นะ ขอดูหน่อยว่า เรื่องราวของคุณกับเขานะคะ ที่ผ่านมามันเป็นอย่างไรกันนะคะ นะ อุ๊ย โทษค่ะ ไพ่ตก 6เหรียญนะคะ เด็กถือถ้วย The Fool นะ สองไม้ในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณกับเขานะคะ อาจจะ เป็นความสัมพันธ์ที่ มีการให้การรับเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะ คนหนึ่งให้มากกว่าอีกคนนึงก็รับนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยจะ take action สักเท่าไหร่นะคะ ในความสัมพันธ์นะ ที่ผ่านมานะ อาจจะมีคนที่เด็กกว่าในความสัมพันธ์ อาจจะมีคนที่รักอิสระนะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา อาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ มีการรอคอยกัน มีคนที่ต้องรอคอยอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ มีคนที่มีความโดดเด่น มีคนที่มีความ popular มีคนที่ดื้อในความสัมพันธ์นี้นะ ความสัมพันธ์อาจจะ กลับไปกลับมากันหลายครั้งแล้วก็เป็นได้นะคะ ในบางคู่นะ มีการอาจจะทะเลาะกันจบการพังกันไปอย่างกระทันหันก็มีในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณกับเขานะ ในบางคู่อ่ะแบบเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว บางคู่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะแบบ มีความสุขนะ มีคนที่ค่อนข้างจริงจังจริงใจอ่ะรักจริงในความสัมพันธ์อ่ะแต่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นคนไม่ค่อยแสดงออกแล้วก็นิ่งๆก็ได้นะคะ นะมันก็เลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าเหงา นะเหงา คือเหมือนกับว่ามีคนรักแต่ก็ทำไมเรารู้สึกเหงาเราทำไมต้องรอคอยเขาอยู่เสมอเสมอมีการปรับตัวมีการห่างกันนะคะไม่ว่าจะในเรื่องของระยะทางหรือว่าความรู้สึกก็เป็นได้นะคะมีการห่างกันนะ จริงๆคุณกับเขาก็รู้สึกว่าเป็นคู่กันนั่นแหละนะ มีคน friendly มีคนที่รู้สึก มีความสุข กับตัวเองได้อยู่กับตัวเองอาจจะเป็นคนเจ้าชู้หน่อยๆนะ มีการหยุดพักความสัมพันธ์กันไปนะคะ นี่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณกับเขานะคะ ขอดูหน่อย ขอดูตัวคุณหน่อยแล้วตอนนี้นะคะ คุณเป็นอย่างไรบ้างคนที่เลือกกองที่1นะ สี่ถ้วย คุณอาจจะอยู่ในอารมณ์ที่เบื่อหน่ายก็ได้นะในช่วงนี้ สามถ้วย คุณอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้คุณอาจจะไม่ได้ดังใจคุณอยากจะพบปะพูดคุยอยากจะเจอกับเขา นะ คุณยังรอคอยเขาอยู่เลยนะคะรอคอยรอจังหวะที่ดีคุณยังไม่ได้ปล่อยวางเรื่องราวของเขาคุณยังยึดติดคุณยังคิดมากอยู่เลยในช่วงนี้นะขอดูตัวเขาหน่อย คุณอาจจะอยากเข้าหาเขานะในช่วงนี้ชาวกองที่1ตัวเขานะ ตัวเขาอาจจะ มีคนเข้าหาเขานะคะในช่วงนี้มีคนเอาโอกาสใหม่ๆโอกาสดีๆเข้ามาให้เขาเยอะแยะนะ แต่เขาก็ไม่ได้เลือกใครนะคะเขาอยู่ ในช่วงของ เขาอยากอยู่นิ่งๆอ่ะตอนนี้ถึงจะมีใครใหม่เข้ามานะ เขาก็ ยังไม่เลือกใครยังไม่ตัดสินใจอะไรทั้งนั้นนะคะ เขาก็ยังรู้สึกตัดเราไม่ขาดเหมือนกันนะ ขอดูหน่อยว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขานะคะชาวกองที่1ชาวกองที่1ในบางครั้งคุณก็อาจจะมีการพบปะสังสรรค์กับเพื่อนของคุณเหมือนกันนะ คุณยังรู้สึกมั่นคงกับเขาอยู่เลยนะ คุณเครียดคุณคิดถึงเขานะชาวกองที่1คิดถึงเหงาไปเลยแหละตอนนี้นะคุณซึมไปเลยนะ กับการที่แบบ คุณรู้สึกพังอะหรือคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันพังแล้วมันจบแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย คุณยังเครียดอยู่นอนไม่หลับเลยนะ ขอดูหน่อยว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ ไหนถือถ้วย หน้าหมายคุณอาจจะเป็น รักต่างวัยก็ได้นะคะในความสัมพันธ์ของคุณเขานะ หรือเป็นอดีตรักเก่ากันก็ได้นะคะในบางคู่นะคือเหมือนกับเขาก็ยังอยากเดินหน้าในความสัมพันธ์ต่อแต่เขารู้สึกว่ามันมีปัญหามันมีอุปสรรคในความสัมพันธ์เนี้ยขอดูหน่อยว่าอุปสรรคที่เขาว่าคืออะไรนะ อาจจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้มากมายนะคะทำให้เขาแบบ ปัญหามันอาจจะเยอะอะแล้วทำให้เขาต้องคิดหนักพิจารณาความสัมพันธ์นี้เขาอยากคืนดีกับคุณนะ เขาก็ค่อนข้างเครียดวิตกกังวลกับคุณเหมือนกันนะคะ ขอดูหน่อยว่าเรื่องราวของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปนะ ขอดูแนวโน้ม เรื่องราวของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปความสัมพันธ์ 9ถ้วยนะ ควีนถือถ้วย6เหรียญ ก็ ยังจะมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่นะยังอยากจะ ลงทุนยังอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้อยู่นะขอดู6เหรียญ ยังมีความสัมพันธ์นี้มันน่าจะไปต่อนะคะจะมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่นะ แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า อีกฝ่ายหนึ่งให้อีกฝ่ายหนึ่งมากกว่านะความสัมพันธ์มันยังจะไปต่อกันอยู่นะ คืออีกฝ่ายหนึ่งเป็นคน friendly แล้วก็อาจจะมีสังคมมีเพื่อนเยอะไปดื่มไปอะไรอย่างเงี้ย นะแล้วทำให้อีกฝ่ายหนึ่งต้องเหงานะแนวโน้มนะเรื่องราวของคุณกับเขาก็จะประมาณนี้ นะ คนที่คุณคุยด้วยอาจจะเป็นคนที่อยู่ในเครื่องแบบก็ได้นะคะ จะมีการตัดสินใจค่ะนะตัดสินใจ ความสัมพันธ์ที่มันมีการจบกันไปแล้วนะจะมีการตัดสินใจที่จะ มาลงทุนนะคะทั้งเวลาความรู้สึกอะไรให้กับความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะ ยังมีความรักที่มั่นคงให้แก่กันอยู่นะคะ มีการติดต่อสื่อสารกลับเข้ามานะคะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้นะดำเนินต่อไปแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะ ใช่มีการกลับมานะในความสัมพันธ์นี้นะคะ ความสัมพันธ์มันยังต้องไปต่อนะสำหรับชาวกองที่1นะคะ เพราะว่า ก็ยังค่อนข้างรู้สึกดีต่อกันอยู่นะคะยังรักกันอยู่นะคะความสัมพันธ์ก็จะยังไปต่อนะสำหรับชาวกองที่1นะ มาดูกองที่2ต่อนะคะว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไปนะเรื่องราวของคุณกับเขานะ ขอดูอดีตของคุณกับเขาหน่อยความสัมพันธ์มันเป็นอย่างไร 6ไม้คิงถือไม้1เหรียญ The Hierophant นะคะความสัมพันธ์น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ มีคนคาดหวังในความสัมพันธ์นี้มีคนที่แบบค่อนข้างที่จะ ใจจดใจจ่อนะคะเหมือนตั้งใจกับความสัมพันธ์นี้มากๆมีความรู้สึกแบบ คาดหวังมีความรู้สึกแบบมั่นคงอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันมั่นคงนะ แล้วก็ ไปต่อได้แต่ทีนี้นะในความสัมพันธ์จะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ มีใครสักคนในความสัมพันธ์ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไม่ได้นะคะมีการทะเลาะกันมีการไม่ลงรอยกันนะคะมีปากเสียงกัน หันหลังให้กันไปก็มีนะคะแต่ถามว่ารักกันไหมก็รักนะ มีการให้โอกาสกันนะคะที่ผ่านมานะ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะไม่ชัดเจนนะคะคลุมเครือนะ มีคนที่ยังหนักแน่นในความสัมพันธ์นะแต่อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะ เบื่อหรือว่าเหมือนอยากอยู่คนเดียวหรือแบบ รู้สึกไม่ได้ดั่งใจหรือเอาใจยากอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะมีอีกฝ่ายหนึ่งรักอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่านะคะในความสัมพันธ์นี้นะ มีการจบการพังกันไปในความสัมพันธ์นะคะ ที่ผ่านมานะขอดูหน่อยว่า แล้วนะคะ เขาเป็นอย่างไรบ้างนะ คนที่ชาวกองที่2นึกถึงเขาเป็นอย่างไรบ้าง เขาก็เหมือนกับ ตอนนี้เขาก็มีปัญหานะ เหมือนเขาเจออุปสรรค เหมือนเขารู้สึกว่า โห มันวุ่นวายไปหมดเลยนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ บางคนนะ เขาเป็นม่ายนะคะ ในบางคนก็มีครอบครัวแล้วนะคะ คนคนนี้ เขาเป็นคนค่อนข้างใจร้อนนะ คนคนนี้นะ เขาเหมือนยังมีปัญหาอยู่ เขาเหมือนแบบ ยังเหนื่อยยังลำบากอยู่เหมือนกันในช่วงนี้กับ เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้ หรือเขารู้สึกว่าแบบ มันเหนื่อยอะนะ ขอดูตัวคุณหน่อยนะคะ ชาวกองที่2คุณนะ คุณยังอยากจะกลับไปใน กลับไปหาเขานะคะ เนี่ย กลับไปในความสัมพันธ์ที่มันมีการหันหลังให้กัน คุณยังมีความมั่นคงให้กับเขา 2เหรียญคือคุณยังอยากกลับไปนะคะ มา ขอดูความรู้สึกของเขาค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เขาก็ ถามว่าเขารู้สึกไงคุณ เขาอยากเข้าหาคุณ อยากติดต่อสื่อสารคุณนะ เขามองว่าคุณก็คือความสุขของเขาแหละนะ แล้วก็เขารู้สึกว่าคุณอะ อยู่ได้ คุณไม่มีเขา คุณก็อยู่ได้แหละ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แบบอยู่ด้วยแล้วมีความสุข แต่ทีเนี้ย ตอนนี้เขาก็เจ็บปวดนะ เขารู้สึกว่ามันเป็นเหตุการณ์รักสามเศร้าเกิดขึ้นนะคะ ขอดูความรู้สึกของคุณหน่อยนะ ชาวกองที่2คุณน่าจะ คุณอาจจะมีช้อยก็ได้นะ หรือว่าคุณมองว่าเขามีช้อยนะคะ ไพ่สลับกันได้นะ คุณเหมือนหันหลังให้กับเขาแล้วอะ แต่ถามว่าคุณยังคาดหวังไหม คาดหวัง คุณอยากติดต่อสื่อสารกับเขาแหละ แต่บางทีคุณก็เหมือนปิดใจให้กับเขาไปเลย คุณตั้งดาบให้กับเขาแล้ว คุณตัดสินใจ คุณอยู่ในช่วงของการอยากจะตัดสินใจอย่างเด็ดขาดนะ คุณก็มีความลังเลเหมือนกันนะ คุณอาจจะมองว่าเขาอะมีคนเข้าหาเยอะ หรือคุณรู้สึกว่าคุณอะเป็นแค่ตัวเลือกของเขา นะ แล้วก็คุณมองว่าเขาก็เลือกไม่ได้อะไรอย่างนี้นะ คุณอาจจะอยากหันหลังให้กับเขาแล้วนะคะ มาขอดูหน่อยว่าแล้วเรื่องราวของคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไปนะ เจ็ดไม้ The Hierophant Strength 1ถ้วย 9 ดาบ 10 ถ้วย 6 ดาบ แล้วก็มีควีนถือ ถ้วยนะ มันเหมือนกับ ความสัมพันธ์อะมันมีคนที่มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้อง หรือมีคนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะ คือ อาจจะมีคนที่มีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะในความสัมพันธ์นี้ คือแนวโน้มความสัมพันธ์น่ะมันยังมีการ อีกคนหนึ่งพยายามที่จะ กลับมาหาอีกคนหนึ่งพยายามที่จะควบคุมความสัมพันธ์นี้นะคะ ให้มันไปต่อได้นะ ยังมีความรักให้กันอยู่นะคะ แต่อีกฝ่ายหนึ่งค่อนข้างเครียด แล้วก็อยากจะออกไปจากความสัมพันธ์นี้ อยากจะไปอยู่ที่ที่มันรู้สึกดีกว่านี้ ที่ที่มันรู้สึกว่าสงบมากกว่านี้นะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าจะยังรักอยู่ ยังปล่อยวางเรื่องราวของเขาไม่ได้ ก็อยากจะไปแล้วนะคะ เขาจะพยายามค่ะ เขาจะพยายามกับคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาจะ พยายามควบคุมความสัมพันธ์นี้ เขาอยากให้คุณกลับเข้าไปในความสัมพันธ์นี้นะ แต่เหมือนกับว่าคุณน่าจะหันหลังให้กับเขาละ เพราะคุณอยู่ตรงนี้คุณก็เครียดนะ ประมาณนี้นะคะ คุณอาจจะ หันหลังให้กับเขานะคะ ทั้งๆที่คุณก็ยังรักเขาอยู่นะคะ ก็เป็นเรื่องราวของคุณกับเขานะคะ มาขอดูกองที่3หน่อยว่า เรื่องราวของคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรนะ ต่อไปขอดูเรื่องราวของคุณที่ผ่านมาก่อนดีกว่านะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาที่ผ่านมานะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะ 5 เหรียญ Justice นะคะ Death ความสัมพันธ์ที่มันไปต่อกันค่อนข้างยากลำบากนะคะ มีการตัดสินใจที่จะจบกันไป แล้วก็ต่างคนต่างไปมีเป้าหมายกันก็เป็นได้นะคะ ในความสัมพันธ์นะ มีคนที่ค่อนข้างจริงจังในความสัมพันธ์นี้นะ มีคนที่มีชื่อเสียง มีคนที่หน้าเด็ก มีคนรู้จักในความสัมพันธ์นี้ มีคนรู้จักเยอะในความสัมพันธ์นี้นะคะ ความสัมพันธ์มันมีการหยุดนิ่งกันไปอ่ะ จริงๆถามว่าความสัมพันธ์มันโอเคไหม ก็เหมือนรู้สึกโอเคนะ แต่มันก็หยุดนิ่งกันไป พักความสัมพันธ์กันไป จบกันไปนะ มีการให้โอกาสกัน มีการกลับมาในความสัมพันธ์กันนะคะ วนเวียนอยู่อย่างเงี้ย เดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นะ มีคนที่ใจร้อนเอาแต่ใจนะ มีการคืนดีกัน จบกันไปแบบเนี้ย อาจจะเป็นอย่างเงี้ยหลายๆครั้งแล้วนะคะ สำหรับบางคู่นะ มีการเสียความรู้สึก มีคนที่น้อยใจในความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะมีคนที่ ค่อนข้างที่จะแบบรักอิสระไม่ชอบการควบคุมอะไรทั้งนั้นนะคะยังไม่อยากจะ มีสถานะไม่อยากจะ มีคนที่ไม่อยาก โดนควบคุมไม่อยากให้สถานะอะไรในความสัมพันธ์เนี้ย นะ แล้วก็คุณกับเขาอาจจะเป็นรักต่างวัยกันก็ได้นะคะ ขอดู Judgment คืออะไรหน่อย เป็นความสัมพันธ์ที่ มีอีกฝ่ายหนึ่งค่อนข้างคาดหวังให้มันชัดเจนแต่มันก็ไม่ชัดเจนสักทีนะคะ อ่ะมาขอดูหน่อยว่าตัวเขาตัวคุณก่อนดีกว่านะคุณที่เลือกกองที่3นะ ตัวคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ คุณอาจจะ เดินคุณอาจจะเลือกหันหลังให้กับเขาแล้วนะคะ คุณก็คิดมากนะคุณตัดสินใจแล้วคุณนิ่งแล้วในช่วงนี้คุณนิ่งอยู่กับตัวคุณเองแล้วนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่หันหลังให้กับเขามานะ คุณรู้ทุกอย่างค่ะคุณเลือกที่จะนิ่งคุณอาจจะยังใช้แบบเขาเรียกว่าอะไร เล่นจิตวิทยากับเขาอยู่ก็ได้นะคะตอนนี้ขอดูตัวเขาหน่อยค่ะ เขาเป็นไงบ้าง เขาอะ อาจจะมีคนเข้ามาเอาความรู้สึกดีๆอะไรอย่างเงี้ย เข้ามาให้กับเขาแต่เขาก็ไม่รับนะในช่วงนี้เขารู้สึกเบื่อๆเซ็งๆนะแต่เขาอะอยากติดต่อสื่อสารนะคะ อยากติดต่อสื่อสารอยาก เหมือน อยากพูดอยากคุยกับคุณอะ นะ แล้วก็ อยากให้หันหน้าเข้าคุยกันนะเขาเหมือนกับว่า ในช่วงนี้เขาอาจจะอยู่กับตัวเขาเอง ให้ความมั่นคงให้จิตใจของเขามันมั่นคงขึ้นกว่านี้แล้วก็อาจจะเป็นความรู้สึกว่าปรับ balance ให้ตัวเองก็เป็นได้นะคะช่วงนี้เขาก็เลยเก็บตัวนะคะเบื่อๆนิ่งๆมาขอดูว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะชาวกองที่3คุณรู้สึกเจ็บค่ะจบ Wheel of Fortune 4เหรียญ มันเจ็บมันจบกันแต่ทีเนี้ยมันเหมือนมันยังต้อง คุณปล่อยให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตาไปแล้วนะ คุณอาจจะปิดใจกับเขาไปแล้วนะสำหรับชาวกองที่3คุณเหมือนกับ โอเค ใจหนึ่งก็เหมือน ปิดใจกับเขาอีกใจหนึ่งก็ยังแบบไม่ได้ปล่อยวางเรื่องราวของเขา คุณยังมีความหวังอ่ะคุณอาจจะ ยังอยากกลับไปในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะในตอนนี้คุณรู้สึกอย่างนั้นนะแต่คุณเจ็บกับเขามากๆนะ ขอดูหน่อยว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณชาวกองที่ 3 The Lover นะ เขาเหมือนกับ เขายังรักคุณอยู่นะ ขอดู The Lover คืออะไรนะ เขายังรักคุณอยู่นะ แล้วก็แบบ ยังอยากขอโอกาสจากคุณ คุณคือคนที่อยู่ในใจของเขา คุณคือคนที่ดีที่สุดนะคะ ที่เขาเจอมานะ คงไม่มีใครดีกับเขาเท่าคุณแล้ว เขาอยากติดต่อสื่อสารนะ เขาอาจจะอยากเดินทางมาหาคุณก็เป็นได้นะ เขารู้ว่าคุณไม่มีเขาอะ คุณก็อยู่ได้นะ ชาวกองที่3เขาอยากขอโอกาสจากคุณอะ เดี๋ยวขอดูว่า มา ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะ จะเป็นอย่างไรต่อไปมา ขอดูกับหัวข้อนี้นะ ไพ่ลื่นมากนะจ๊ะ ขออภัย โอ้ย อากาศร้อนมากนะคะ ขอดูแนวโน้ม มา ขอดูหน่อยว่าเรื่องราวของคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อไป เหมือนกับยังมีการพยายามนะคะ ที่จะหาวิธีให้ความสัมพันธ์นี้มันกลับเข้ามา ความสัมพันธ์ที่มันเคยจบ เคยเจ็บกันไป มันไปกันต่อไม่ได้แล้ว เหมือนยังอยากจะให้กลับเข้ามานะ นกรู้สึกว่ามันจะมีการกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่า มัน The Magician ขึ้นมานะ อะไรก็เกิดขึ้นได้กับ Wheel of Fortune กลับมาแน่นอนนะคะ ถึงว่าจะมีการเจ็บในความสัมพันธ์นี้ หรือว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปต่อยากลำบากแค่ไหน อาจจะมีอีกฝ่ายหนึ่งตื้ออีกฝ่ายหนึ่งให้กลับมาจนได้อะ The Lover นะ ถึงจะกลับมาแบบ ถึงจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ ที่มันเจ็บปวดหรือเป็นแค่ ช้อยนะ ถึงเป็นแค่ช้อยหรือว่าเป็นรักทางเลือกก็จะกลับมานะ มีการกลับมาแน่นอนนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ นี่ก็เป็นความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะ มันยังมีการวนเวียน กลับมาในความสัมพันธ์กันอยู่นะคะ สำหรับชาวกองที่3ยังไงก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะจ๊ะ วันนี้นกขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ